อินเตอร์มิลานครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเอซีมิลานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศโดยในเกมแรกนะครับเป็นทางฝั่งอินเตอร์มิลานเนี่ยสามารถเอาชนะเอซีมิลานไปได้สองประตูต่อศูนย์ในเกมนี้ความได้เปรียบมันก็อยู่ที่อินเตอร์มิลานนะครับผมอยู่มากๆเลยแหละความได้เปรียบนะ วันนี้ผู้รักษาประตูของฝั่งอินเตอร์มิลานก่อนผู้รักษาประตูเป็นอังเดโอนาน่าครับเซนเตอร์แบ็กวันนี้เป็นหลังสามนะครับเป็นมาเตโอดาเมียนฟรานเชสโกอาเซบีแล้วก็อเลสซานโดบาสโตนีครับวิงแบ็กขวาดันเซลดุมฟี่วิงแบ็กซ้ายเฟเดริโกดิมาโกครับส่วนกองกลางเนี่ยวันนี้เป็นนิคาโลบาเลล่าฮาคานคาฮาโนกูแล้วก็เฮนริกมาคิตยานครับส่วนคู่กองหน้าวันนี้เป็นเอดินเซโกยืนคู่กับลาตาโรมาตินีสครับผมส่วนทั้งฝั่งเอซีมิลานเอซีมิลานวันนี้ผู้รักษาประตูเป็นไมเมยองแล้วก็แผนของเอซีมิลานวันนี้ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับเซนเตอร์แบ็กวันนี้นะครับเป็นฟิกาโยโตมารียืนคู่กับมาลิกเทลนะครับแบ็กขวาเนี่ยเป็นดาวายคาราเบียแบ็กซ้ายเตโอเฮอร์นันเดสกองกลางซันโดโตนารียืนคู่กับลาเดคูนิกครับผมกองกลางตัวรุกบาฮิมดีอาร์ปีกขวาจูเนียร์มาเซียสปีกซ้ายลาเฟลเลอาวันนี้ลงสนามได้กองหน้าตัวเป้าเป็นโอลิวิเยชิลูครับผมก็เอซีมิลานต้องยิงถึงสองลูกเพื่อจะตีเสมออินเตอร์มิลานส่วนอินเตอร์มิลานเนี่ยแค่เสมอก็เข้ารอบหรือว่าแพ้ หนึ่งศูนย์ ก็เข้ารอบแล้วนะครับเริ่มเกมมาเนี่ยคือมันก็สูสีนั่นแหละแต่ว่าผมคิดว่าทีมที่ทำได้ดีกว่ามันเป็นเอซีมิลานนะเพราะว่าเขาต้องบุกเข้าใส่นาทีที่ห้าเนี่ยก็มีโอกาสแล้วจากลูกยิงไกลของเตโอเฮร์นันเดสนะครับเฉียดไปนิดเดียวลูกนี้น่ะอังเดโอนาน่าเนี่ยเขาหลงทางแล้วจังหวะนี้แต่ว่าหืมบอลมันต่ำถ้าต่ำอีกนิดนึงนะถ้าบอลต่ำอีกนิดนึงอ่ะ ก็เข้าเลยแหละเพราะว่าโอนาน่าเนี่ยหลงทางไปแล้วหลังจากนั้นมันก็ ก็ตามสไตล์บอลอิตาลีอ่ะอินเตอร์มิลานก็ดึงดึงเกมไว้ให้เอซีมิลานเนี่ยไม่ ไม่สามารถเข้าทำได้นะกว่าเอซีมิลานจะมีโอกาสเข้าทำอีกทีเนี่ยมันนาทีที่สามสิบแปดเลยลูกนี้เป็นลาเฟลเลเอานะครับได้บอลทางฝั่งซ้ายก่อนที่จะเลี้ยงขึ้นมามาคนเดียวเลยเลเอาแล้วก็ไปมุมแคบแล้วก็ยิงด้วยซ้ายแล้วบอลมันก็ เฉียดเฉียดเสาออกไปนิดเดียวนะยิงไปที่เสาไกลลูกนี้คือดาเมียนเนี่ยเสียท่าแล้วดาเมียนเนี่ยคือตัวต่อตัวกับเลเอานี่ไม่ได้เลยเพราะดาเมียนเขาก็อายุเยอะแล้วนะครับเรื่องความเร็วอะไรเนี่ยสู้ไม่ได้ พอพอเอซีมิลานได้ได้โอกาสเนี่ยคราวนี้มันก็เป็นฝั่งอินเตอร์มิลานบ้างนาทีที่สามสิบเก้าอินเตอร์มิลานได้ฟรีคิกครับ ก็เป็นทางฝั่งคาฮาโนกูเปิดเข้ามาแล้วมันก็เป็นเอดิเชโก้ที่โหม่งเช็ดแต่บอลมันก็ไปตรงตัวไมเมยองครับลูกนี้เกือบพลาดนะมันตรงตัวแล้วไปติดหน้าเมยองแล้วก็ รับไว้ได้นะครับหลังจากนั้นอินเตอร์กลายเป็นฝั่งเล่นดีกว่าซะงั้นครับนาทีที่สี่สิบสองครับอินเตอร์ได้ลูกเตะมุมก่อนที่ ฮาคานคาฮาโนกูจะเปิดมาเข้าทางลอตาโร่นะครับจับบอลเล่นหนึ่งจังหวะแล้วก็พลิกเข้าซ้ายยิงแต่บอลมันก็เฉียดคานออกไปนิดเดียว ก็จบครึ่งแรกไปในสกอร์นี้แหละ คืออินเตอร์มิลานกับเอซีมิลานเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ อินเตอร์ก็ยังยันเอซีมิลานอยู่ได้นะ แล้วความกดดันทั้งหมดเนี่ยมันไปอยู่ที่เอซีมิลานแล้ว หลังจากเริ่มครึ่งหลังมาเอซีมิลานก็พยายามที่จะบุกเอาประตูให้ได้เลย ประตูแรกมันยังไม่มา จนนาทีที่ หกสิบเก้า เนี่ยมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นดาวายคาราเบียนะครับ เปิดบอลให้โอลิวิเยชิลูโมงครับลูกนี้ แต่บอลมันก็ค่อยไปมาเข้ามืออังเดโอนาน่าเซฟไปได้นะครับ น่าเสียดายลูกนี้ คือพอยิงไม่ได้สักทีความกดดันมันก็ไปอยู่ที่เอซีมิลานล้วนๆครับ นาทีที่ เจ็ดสิบสาม ครับ เป็นจังหวะที่ลูกากูตัวสำรองครับผมได้บอลแล้วก็จ่ายให้อ่าลอตาโรมาติเนสแล้วก็ทำชิ่งกันกลับมาที่ลูกากูก่อนที่ลูกากูเนี่ยก็จะกลับมาที่มาติเนสแล้วก็จับบอลแล้วก็ยิงด้วยซ้ายเข้ามุมแคบไปเลยลูกนี้นะครับโอ้ไม่มียองพลาดเลยลูกนี้คือมันเข้ามุมแคบเลยนะคือปิดมุมไม่ดีด้วยนะครับแล้วก็เขาเขาก็คงไม่คิดว่าลาตาโรจะยิงซ้ายอ่ะนะ พอลาตาโรจับบอลได้ปุ๊บเนี่ยยิงซ้ายเข้าไปโอ้มัน ต้องมุมนั้นเลยอ่ะ <laughs> โอ้โหคือถ้าใครดูเขาก็คงคิดว่าลาตาโรจะยิงไปอีกมุมนึงนะเป็นมุมกว้างไปเสาไกลแต่สุดท้ายคือยิงมุมแคบเข้าไปทำให้อินเตอร์มิลานขึ้นนำเอซีมิลานหนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีช่วงท้ายท้ายเกมเลยนะนาทีที่เจ็ดสิบกว่าเลย หลังจากนั้นพอได้ประตูขึ้นนำเนี่ยอินเตอร์มิลานก็มีโอกาสเรื่อยๆคราวนี้นาทีที่เจ็ดสิบแปดครับเป็นลาตาโรมีโอกาสชิปบอลข้ามไมเมยองแต่บอลมันก็ไม่ข้ามนะครับโดนไมเมยองปัดไปได้แล้วอินเตอร์ก็ยันไว้ได้ครับสุดท้ายอินเตอร์ครับสามารถเอาชนะเอซีมิลานได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ผลสกอร์รวมสามประตูต่อศูนย์ทำให้อินเตอร์มิลานครับเป็นทีมจากอิตาลีในรอบหลายปีเลยนะครับที่สามารถเข้ารอบชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับโอ้สุดยอดจริงๆยกนิ้วให้เลยอินเตอร์มิลานเนี่ยมาเงียบๆนะคือ ฤดูกาลนี้เข้าใจว่า นาโปลีนะครับเป็นทีมที่เล่นดีของ กัลโช่ซีเรียอานะแล้วก็คว้าแชมป์ซีเรียอาไปได้แล้วอินเตอร์มิลานเนี่ยมาแบบ เงียบๆเลยนะโอ้สุดยอดแล้วผมคิดว่านักเตะของอินเตอร์มิลานเนี่ยทั้งมิลานสกินเนียลูกากูพวกนี้ถูกไหมอ่า ลาตาโรมาติเนสเนี่ยผมว่าพอพอฟัดพอเหวี่ยงนะ กับพวกเรอัลมาดริดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกคู่หนึ่งเนี่ยเพราะว่าถึงแม้จะสู้ไม่ได้อะคือชื่อชั้นมันต่างกันมากแต่ว่า เอ่อทีมเวิร์กอะไรพวกนี้มันก็มีลุ้นนะครับแล้วบอลอิตาลีด้วยนะความเขี้ยวความอะไรนะประมาทไม่ได้ครับผม